เอาละผมเชื่อว่าคราวนี้เราจะต้องงัดรถเขาได้อย่างแน่นอนไปปึ๊บ กลายเป็นรถกูที่หงายท้อง ครับสวัสดีกับคุณผู้ชมท่านเลยนะยินดีต้อนรับมาครั้งวันนี้เราอยู่กับเกม Cats กันใน EP ที่ 8 ปะวะช่างมันครับ EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวไปนับกันเอาเองแล้วกันนะฮะก็วันนี้ครับผมได้ผ่าน stage ที่ 10 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าผมเนี่ยได้เอาของสีเขียวนะฮะมาใช้ถึง 3 อันด้วยกันซึ่งบอกเลยว่ารถคันนี้ของผมเนี่ยไม่ได้บวกเลยแม้แต่ชิ้นเดียวครับนี่ของสีเขียวมันน่ากลัวขนาดนี้เลยหรืองั้นเนี่ย แต่นะฮะเป็นการชนะแบบติดอันดับนะครับไม่ใช่ชนะขึ้นที่ 1 นะชนะอันดับ 3 ฮะ นี่ครับคราวนี้เราก็ปลดล็อกของ 2 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หวังว่ามันจะให้ ของ 2 ดาวเราบ้างนะเลือกก้างปลาดีกว่า เอาละ Super Box จัดของแจ่มๆมาให้ข้าหน่อยซิ สีเขียวขอสีเขียวหน่อยสิ มึงเอามาทำไม เฮ้ยอันนี้ ดูสวยงามใช้ได้น่าสนใจแต่แม่งใส่ของได้อย่างเดียวอันนี้ก็ใส่ของได้อย่างเดียวครับโอ้โห มีแต่อะไรกระจกกระจอกเนี่ย แย่เลยครับ อ่ะเราผ่าน stage ที่ 10 ไปอย่างง่ายดายครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าของสีเขียวเนี่ยมันเป็นอะไรที่รุนแรงมากครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณผู้ชมได้ดูฮะ นี่ครับ ดูครับนี่คือรถของผมนะเลเวล1ฮะ5ดาว900กว่าดาวเอ้ย900เลือด900กว่านะครับนี่ครับของสีเขียวครับเลื่อยฮะ690 damage นี่355ครับนี่บวกเลื่อยอีก300ล้อนี่บวกอีก273กับ200กว่าคือพูดง่ายผลสรุปออกมาเนี่ย เลือด 1,700 กับ โจมตี 1,000 กว่าเลยนะฮะบอกเลยว่ามันช่างโหดร้ายมากฮะหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าโหดแค่ไหนเดี๋ยวก่อนไปทดสอบเนี่ยขอเปิดกล่องก่อน ขอสีเขียวสีเขียวสีเขียวและก็ แม่งเอ้ยไม่มีสีเขียวให้กูเลยบ้า เอาล่ะเมื่อไม่มีสีเขียวขอกดปลดล็อกอันนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่าครับว่า เราขึ้นมาเนี่ย stage ที่ 11 แล้วเนี่ย มีใครเก่งกว่าเราบ้าง นี่ต่อให้แบบไม่ต้องอัพอะไรเลยนะเนี่ยมาลุยกันเลย ดูครับเงินผมเก็บไว้เป็นแสนเลยฮะมาแล้วยิงยิงโอ้โหเดี๋ยว เรียกว่าเขามาแรงจริงๆครับโอ้โหดูครับเละเทะเลยครับยังไม่ชนะใครเลยเนี่ย ชนะแล้วครับ1ฮะ damage ค่าก็ไม่แพ้ค่ะโอ้ โแรงขนาดนี้โหคันนี้เนี่ยผมน่าจะระเบิดเป็นจุน โอ้โหแม่งเล่นแต่ missile ไอ้พวกขี้โกงเดี๋ยวรอค่าอัพ missile ก่อนเถอะพวกแกจะอ่ะ ก็แพ้อีกแล้วเนี่ย ดูมัน ไปที่9แล้วครับคุณผู้ชมฮะ ชนะไปแค่1เท่านั้น เอาละครับ เฮ้ย damage มันแค่300ทำไมมันยิงแรงจังวะ เอาละฮะดูครับ นี่ความแตกต่างของระดับ10กับระดับ11นะฮะผมชนะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง เดี๋ยว มึงจะไม่ให้กูชนะอีกสักหน่อยเหรอวะฮะ เอาละครับผลลัพธ์ก็ทำให้เราเห็นกันแล้วนะครับว่า ชนะได้แค่ครั้งเดียวครับด้วยรถ ที่มีทุกอย่างเลเวล1ฮะ นี่ขนาดเลเวล1นะเนี่ยข้ายังอุตส่าห์ชนะได้ตั้งครั้งหนึ่งเฮ้ยนี่ครับอันนี้เนี่ยเป็นการพนันนะฮะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ผมเนี่ยพนันไว้ฝั่งซ้ายฮะ พนันไป2ชิ้นเรามาดูกันดีกว่าว่าฝั่งที่ผมพนันไว้จะชนะได้หรือไม่สู้เขาลูกพ่อดีมากยิงมันเฮ้ย โอ้ก็ของสีเขียวไม่พนันด้วยผมควรจะทิ้งไหมเฮ้ยเรามีเพชรอยู่เรา recover มันกลับมา เกือบไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะในเมื่อมันเป็นอย่างนี้เรามาดูรถของเรากันดีกว่าครับนี่ฮะผมมีรถสีเขียวอยู่1คันครับซึ่งมัน ต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถที่กระจอกมากเลย กระจอกปะวะ เฮ้ยไหน มันใส่ได้แค่8งั้นหรือ ลองดูครับถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยใส่อาวุธแค่อันเดียวแต่อัดมันให้แบบ เต็มพิกัดเต็ม steam เนี่ยนะ มันจะโหดสักแค่ไหนเอาล่ะ เฮ้ยอันนี้450กว่า ปึ๊บใส่นี่เข้าไปฮะ แล้วด้านหน้าเราก็ใส่เจ้า เดี๋ยวคุณผู้ชมฮะเห็นมันมีแสงแวบๆลืมดูไปครับว่าเลื่อยแม่งไม่ถึงไอ้บ้า เอาล่ะเมื่อเลื่อยไม่ถึงแล้วก็เราต้องเปลี่ยนอาวุธใหม่ครับ ถ้าเลื่อยไม่ถึงแล้วก็เอ๊ะ missile อยู่ไหน missile ที่รักของข้า นี่ครับ เราก็เน้นอัพ missile ไปให้แบบเต็มพิกัดเลยดีไหมยิงแบบปัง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 เอาให้ตายกันไปข้างนึงเลยดีไหม เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ถ้าอัพแล้วเนี่ยเราต้องเล่นคันนี้ไปเลยนะ จะดีไหมนะ มา เดี๋ยวเราไปทดสอบความแข็งแกร่งของอันนี้กันดีกว่าฮะ ยิงมัน ตึมตึมเฮ้ยเฮ้ย คุณผู้ชมครับเห็นอย่างนี้แข็งแกร่งใช่ย่อยเดี๋ยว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  มึงเล่นกายกรรมแล้วไงเนี่ยเฮ้ยเอาแพ้เฉย กูจะบ้าตายไอ้เมื่อกี้เราสู้มันเราพลาดเอานี่ดีกว่าครับ ให้มันกระเด็นไปเดี๋ยวเรามาทดลองกันอีกสักครั้งหนึ่งครับ สายป้อมปราการเว้ยนี่ไงเรียบร้อยโอ้โหเราเจอ360องศาครับ นี่ข้าเกลียดมัน เฮ้ยหรือว่าเราเปลี่ยนเล่นสายโจมตี360องศาดีวะ มันน่าสนใจมากเลยนะครับแต่เราไม่มีเบรดสีเขียวนี่ดิ เอาละมาเอาดิดีเยี่ยมโอ้ยชนะแบบใสๆ เฮ้ยถือว่า รถนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะเนี่ยดูฮะชนะมาแล้ว1ฮะถ้าอยากรู้ว่าดีจริงไหมเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปทดลองกันที่ โหมด ทั่วไปฮะโหมดที่ไต่อันดับครับนี่ดูครับ ดูครับเราชนะรถที่เลือด 2,900 กับ damage 2,000 กว่าได้ครับเฮ้ยผมว่ารถคันนี้มันต้องเจ๋งแน่ๆเลยสงสัยเราได้เปลี่ยนสายครับ ก่อนที่เราจะไปหาไอ้กล่องเรามาลองดีกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราชนะแค่1ใช่ไหมครั้งนี้เนี่ยเราจะชนะได้สักแค่ไหนกันเชียว มีคนไทยไหมเนี่ยฮะ ชื่อไม่คุ้นเลยบัญญา คนไทยปะวะคุกกี้ เฮ้ยคนต่างประเทศก็ตั้งได้อะล่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะชนะได้สักกี่ครั้งครับโดยไม่อัปเกรดรถฮะ นี่เก็บตังค์ไว้จะ 200,000 แล้วเนี่ย เอาละเว้ยเรียบร้อยครับเฮ้ย MKT เมื่อกี้มึงทำกูไว้แสบมากเลยนะ เฮ้ย ถือว่ารถคันนี้นี่แจ่มว่ะแจ่มแมวมากแจ่มแมวมากแจ่มแมวมาก แต่มันมีเบรกอยู่ครับเรียกว่ามันปลอดภัยมันป้องกันงัดขึ้นไปงัดไม่ขึ้นเว้ย โอ้โหชนเจอชน damage เราสู้เขาไม่ได้ฮะ ไม่สิเฮ้ย โอ้ กลายเป็นว่าเราโดนงัดแทนนี่ไง อ้าวทำไมมึงไม่หงายท้องฟะนี่ไงหงายท้องไปซะนี่ดิอ้าวแพ้มันอยู่ดี เอาวะชนะ1เท่ากันเอา หงายท้องไปนี่ครับเรียบร้อยครับคันนี้นะเราได้2แล้วครับ ฮ่า เยี่ยมยอดมากไอ้หนู งัดไม่ขึ้นอีกแล้ว ถ้าเรามีเทอร์โบนะมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับเราจะงัดมันล่วงไปดิเอ้า พี่มันดื้อจริงวะเชีย ไม่ได้ครับเกือบแล้วครับ คันนี้มันงัดเราขึ้นไป ชนะมา2ครับคุณผู้ชมฮะ ซึ่ง เราสรุปผลลัพธ์ได้ยากมากครับเพราะว่าเราชนะมา2อ่ะ ครั้งที่แล้วชนะ1ไงคราวนี้ชนะ2ไง หนักใจมากครับ หรือเราควรจะกลับไปเล่น แบบเดิมดีเป็นสาย damage เต็มตัวดี แต่ถ้า damage เนี่ยเราก็ต้องแบบ อัพ damage เต็มพิกัดอะ เพื่อต่อสู้กับเขา เอาละเรากลับมาเป็นรถคันเดิมเมื่อกี้ มันเป็นการ test เดี๋ยวดูซิว่าคันนี้จะชนะได้กี่ครั้งครับ เอาละเว้ยนี่ไงของจริง เลื่อยเขาไม่โดน แพ้แล้ว2ครับ สงสัยมีลางว่าได้เปลี่ยนนะแพ้แล้ว3หงายท้องไปซะแพ้แล้ว4อะ5นี่ไง เรียบร้อยครับเจ๊งฮะ เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย เละเชะ เฮ้ย11 คัน เลื่อยก็ไม่โดนเขา แพ้ MKT ด้วยครับคุณผู้ชมฮะ เรียบร้อยครับ เรียกว่าไม่ชนะใครเลยครับอ่อนดอยมาก ไอ้บ้าเลยกลับครับกลับผมว่า เราอาจต้องเปลี่ยนเป็นสาย ยิงแล้วครับ ไหนเฮ้ยนี่มัน ที่เราบวกไว้หรือเปล่า อ๋อนี่226ใช่ไหม นี่เลยนี่เลยเรามาเป็นสายยิงเต็มตัวแล้วเราเปลี่ยนแล้วฮะของเราจะต้องเป็นสีเขียวจริงๆเนี่ยถ้าเลื่อยมันถึงนะมันถึงให้หน่อยไม่ได้เหรอ มันถึงเพราะว่าคุณผู้ชมคิดว่าถึงไหมฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราจะทำการลองว่าเลื่อยนี้จะถึงหรือไม่ดีไหม ไหนขอเทสหน่อย กลัวไม่โดน ดิฉันฟันธงเลยว่าเลื่อยของข้านั้น เปล่าประโยชน์เอาไปเอา ไอ้นี่กลับมาฮะ เอาละผมเชื่อว่าคราวนี้เราจะต้องงัดรถเขาได้อย่างแน่นอนไปปึ๊บ กลายเป็นรถกูที่หงายท้อง เฮ้ย เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับเอานี่กลับมา เครื่องงัดปรมาณูของเรา ไหนโอเคเหมือนกันหมด ถ้าสมมุติว่ามันส่งผลดี เยี่ยมมากครับมันข้ามไปแล้วมันโจมตีเราจากด้านหลังครับเรียกว่าเราแพ้อย่างขาดลอยเอาละคราวนี้งัดมันดีมากโอ้โหเรียกว่า แจ่มแมวมากครับแบทแมนงั้นเลย เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้เลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่า ผมจะเล่นรถอะไรฮะผมจะเล่นคันนี้แหละและคราวนี้ครับผมก็จะทำการอัปเกรดเจ้านี่ฮะ ตังเยอะก็ใส่ไปอุ๊ยอันนี้เหรออัพมันเลยครับไม่สนใจฮะ ไม่ใช่ของเขียวโยนใส่อย่างเดียว เป็นไง เป็นไงเวล3แล้วเวล4แล้วฮะ แล้วก็ใส่ไปครับ เวลเต็มแล้วครับคุณผู้ชมฮะเวล6 maximum ถึงเวลาที่ข้าจะกลับไปแก้แค้นแล้วเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเวลเต็ม6แต่ทำไมก่อนหน้านี้เราอัพเวลมันเต็ม มันตั้ง7ตั้ง8ตั้ง13ยังไม่เต็มเลยฮะ หรือว่ามันจำกัดเลเวลมันกลัวเราโหดเกินไปครับเอาละมาข้ามาแก้แค้นแล้วคราวนี้แหละ อะไรวะมาถึงก็แพ้เลย เดี๋ยว เฮ้ย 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 บ้าไปแล้ว อ๋อเพราะว่าหัวเราจุ่มมากเกินไปนะหยุดก่อน เพื่อไม่เป็นการรู้สึกแย่ไปมากกว่านี้ครับเราจะต้องเปลี่ยนฮะเราจะต้องเปลี่ยน ล้อเนี่ย ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะแกนี่มัน ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ไหนเอาเจ้าล้ออันเนี้ยล้อกลมเนี่ย นี่ครับล้ออันนี้ฮะ ผมว่าล้ออันนี้น่าจะตอบโจทย์มากกว่าครับล้ออันนี้น่าจะตอบโจทย์แน่นอนครับ คราวนี้แล้วก็ถึงเวลาแล้วครับ กลับไปแก้แค้นกันอีกรอบฮะมันต้องเคลื่อนที่เร็วกว่าเดิมอย่างแน่นอนเอาละครับเอาละครับเอาละครับมีโอกาสฮะ เกือบไปแล้วครับนิดเดียวครับ damage เขามากกว่าถ้าเราเพิ่มเลือดเราอาจจะชนะก็เป็นได้ครับ แต่คันเมื่อกี้เราแพ้ นิดเดียวถ้างัดเร็วกว่านี้นะ งัดมัน งัดไม่ทันเว้ย คันนี้ล่ะคันนี้ล่ะ งัดไม่ขึ้นเว้ย มันจะแรงเกินไปแล้ว โอ้โหแต่ละคัน ว่า stage นี้ผมไม่น่าสู้เขาได้นะเนี่ย เดี๋ยว นี่เงิน200,000กูเปล่าประโยชน์หรือเปล่าวะเนี่ย ดูครับ เฮ้ยคันนี้แหละ ให้ข้าชนะเถอะเอาไปยกเขาอีกไอ้บ้า ไม่เอาดิ โอ้โหชีวิต เอาเลยเว้ย คันนี้แหละเราต้องชนะ ยังไม่ชนะสักคันครับคุณผู้ชมฮะ ชนะ0 ไม่เคยรู้สึกเศร้าใจอะไรขนาดนี้มาก่อนครับผมว่าอันนี้มันอาจจะเปล่าประโยชน์ครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราชนะด้วยเจ้านี่ฮะ เราต้องใช้เจ้านี่เว้ย เมื่อกี้เราใส่ผิดปลอบใจตัวเองแป๊บเอาละคราวนี้ถึงเวลาแก้แค้นแล้ว เอาเว้ยของจริงมาแล้วนี่ไงหงายไปดิ ก็แพ้อยู่ดีวะ ของจริงมาแล้วหงายไป ก็แพ้อยู่ นี่ไงชนเข้าไปดิ เรียบร้อยครับเราก็พัง เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ย นี่ไงหงายท้องไปสิแล้วมันก็ตีเราได้อยู่ดีฮะ อันนี้มีโอกาสครับอันนี้มีโอกาส เอาแล้วเว้ยอ้าว ไม่ โอ้โหเละเทะ เฮ้ยคันนี้ครับคันนี้แหละ MKT โดนกู เรียบร้อยครับในที่สุดก็ชนะคันแรกครับคันที่2ครับ เรียบร้อย ชนะ2แล้วครับคุณผู้ชมฮะ รู้สึกภาคภูมิใจ ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห stage 11นี่เป็นอะไรที่โหดร้ายมากเลยครับ ผมมองว่า บางทีนั้น เราอาจจะต้องยอมวางบางสิ่งแล้วใช้บางอย่างในการต่อสู้ ใช่ บางสิ่งบางอย่างในการต่อสู้ เอานี่มาดีกว่านี่เลย เราต้องยอมแพ้บางสิ่งแล้วใช้บางอย่างในการต่อสู้เว้ย ป้อมปราการของข้าจะมี damage ทั้งทางโจมตีทางไกลและถ้าสมมุติว่าเขาเข้าไปชิดเราเราก็จะมี damage โจมตีใกล้ๆด้วยลุย <coughs> มาแล้วครับ ถึงเวลาของการแก้แค้นแล้วอุ้ย โดนเปี้ยงเดียวจอดเลย คิดผิดป่ะวะเนี่ยแม่งมีแต่พวก missile ไอ้บ้า ดูพวกมันสิ เอาละครับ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  ก็ถือว่าสูสีในระดับโอ้โห เอาละเว้ยโอ้โหแม่งเปียงเดี๋ยวจอดอีกแล้ว ดูมันยิงครับคุณผู้ชมฮะ ไอ้พวกนี้เนี่ยพวกมึงไปเอาของมาจากไหน โอ้โห MKT สู้ใครเขาไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมฮะ ไม่เราอย่าเพิ่งยอมแพ้ครับ เลื่อยมันอาจจะยิงเขาไม่ได้ฮะแต่เรามีเจ้านี่อยู่ เอาละแสงเลเซอร์ของข้า มาลองกันใหม่อีกสักตั้งหนึ่งครับ คราวนี้แหละของจริง ข้าก็มีเลเซอร์เว้ยโอ้โหเรียกว่าทำ damage ได้มากพอสมควรครับ ยิงมัน อ้าวโดนเขายิงก่อนซะงั้น เอาละฮะ เอามัน โอ้เกือบแล้วครับนิดเดียวครับคันนี้ฮะ โอ้โหเละเทะฮะ เพื่ออย่างเดียวจอดครับผมว่าพวกมันแอบไปเอาของมาจากไหนกันเนี่ยอะ ดูมัน โอ้โห จะชนะสักตาไหม เละเทะ MKT ก็ยังแพ้มันครับ เอาหวังเอาหวัง เอาละครับคุณผู้ชมคิดว่าผมควรจะใช้รถคันไหนดีครับระหว่างสีเขียวกับคันเดิมคันนี้และอัปเกรดเพิ่มขึ้นฮะอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะจ๊ะในคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอแอบไปเก็บตัวฟาร์มสักครู่หนึ่งในคลิปนี้เนี่ยอาจจะให้มาดูความพ่ายแพ้ของผมใน stage ที่ 11 นะฮะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า โลกใบนี้เนี่ยมันโหดร้ายสักแค่ไหนกันเฮ้ยมันช่างแย่จริงๆเชียวอยากจะลบเกมทิ้งเสียเหลือเกินนะครับยังไงก็ตามนะฮะสำหรับใครที่ยังชอบอยู่นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปเลยนะบายจ้า